สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง หน้าตาดีมีในเฮ็ด เฮ็ดกินแซ่บ หรือว่าพ่อครัวโตกลม โอ้ย ก็จะเก็บเห็ดเฟืองแหม เป็นตาได้เห็ดเฟืองอยู่ไฮ่เฮามันหมดแล้วบ่เนาะ มื้อนี้จอนนี่กับแม่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาถางไฮ่ ถางไฮ่ว่าซั่น <laughs> ถางเฮือนพี่น้องเอ้ย เฮือนก็ฮกฮกว่า ถางไฮ่ว่าซั่น
มันฮกเป็นไฮ่แล้ว
ฮกฮกว่าเฮือนจอนนี่กับปะไว้ดนบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้มีเงินเฮ็ดเทื่อ ก็มาถางไว้ ถางไว้แปลงซื่อนี่แหละ ถางไว้ซื่อๆแหละพี่น้อง ยังบ่มีเฮือน บ่มีเฮือนว่าซั่น ยังบ่มีเงินเฮ็ด ว่าผิดว่าถูกนะพี่น้องนะ หญ้าหุ้มมันหยังหุ้มหมดแล้ว ก็สิมาถางไว้พี่น้อง อยู่ข้างเฮือนจอนนี่ก็อยู่แคมทางพอดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหลังก็เป็นทุ่งนา เป็นป่าข้าว เป็นอีหยัง วิวงามๆ มาถางพี่น้องเอ้ย ฮกแค่ฮกว่า ก็สิมาถางออกเนาะ ซื้อดินบล็อกมาอันนี้แม่ ซื้อดินบล็อกมาก็จับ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 
ก็มีเงิน มีเงินแล้ว
ตัดโครงหลังคาเท่าไหร่นี่แม่ ประมาณเท่าไหร่นี่
หลายเติบนะ ซื้อเหล็กได้นะ
ประมาณเท่าไหร่
นี่คือกระเบื้องอีก
กระเบื้องจอนนี่ซื้อไว้แต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย เป็นปี 2 ปีแล้ว บ่พอ 300 บ่เฮาซื้อฮะ กระเบื้อง 300 ซื้ออีก 200 เป็น 500 พี่น้อง ฮกแก่ฮกว่า <laughs> เป็นป่าละเฮือนกันเลยพี่น้อง
จอนนี่ขี้ลักเด้อ จอนนี่ฮะ ขออันดินแคมทางนะแม่
บ่ได้ขี้ลักก็
ขอดินแคมทางนะแม่
บ่ได้ขี้ลักเลยพี่น้องเนาะ ขอไว้แล้วเนาะ อยากมีเป็นของเจ้าของก็สบายพี่น้องเนาะ
บ่อนอื่นบ่เอาได้ เอาแคมทาง <laughs> แคมทางดัง
เอากะหน้าทางพี่น้องเนาะ ขายเครื่องขายของขายอีหยังก็ได้เด้ เพราะจอนนี่ก็เป็นคนฮักมักเฮ็ดกินเนาะ ได้เฮ็ดกับข้าวขาย เฮ็ดปิ้งเอ็นขาย ปิ้งปลาหมึกขาย แม่นหยังก็ได้ขายได้ คันแล้วเฮือน ตอนนี้ก็ยากนำบ่มีบ่อนขายพี่น้อง ยังบ่แล้วเฮือนแล้วซานเนาะ คันแล้วเฮือนแล้วซานก็มีทุนก็ปิ้งออกปิ้งเอ็นขาย แม่นหยังก็ได้ขายอยู่เนาะพี่น้อง ปิ้งลูกซงลูกซี้น แต่ว่าจอนนี่ก็จั่งใดบุ จักยามใดสิแล้วดอกพี่น้องเนาะ เมื่อคืนเบิ่งหมอลำก็บ่จบซ้ำพี่น้อง อันก่อน อยากนอนก่อน เบิ่งหมอลำก็มีแต่ฮอดอัน เอื้อยแพรวพราวกับพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาพอดี เบิ่งกำลังสิเข้าไปแล้ว อันดาวฟ้าปิ่นกำลังสิออกมา ถ้าเบิ่งเอื้อยแลอยู่ เอื้อยแลไปมาอยู่พัด โอ้ย จั่งใดบุ อยากนอนแฮง นอนก่อนซะ เฮือนกะปานดงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮกแท้ฮกว่า ฝนกะตกแยะๆๆ อยู่เบิดมื้อพี่น้อง อีต้นคนเจ้าเพิ่นเกี่ยว เจ้าเกี่ยวข้าว โอ้ย แม่ ต้นมะกอกอยู่หั่นนะ หล่นหมดแล้วเนาะ ยามนี้บ่มีแล้วเนาะ อยากกินมะกอกพี่น้อง หรือว่าเตาลัดเนาะ อยู่เพิ่นเอิ้นเตาลัด บ้านจอนนี่หลายๆ ก็ แต่ว่าหมดยามแล้ว ตอนที่จอนนี่อยู่บ้านเจ๊พอลล่าหั่นล่ะบ่ หลาย ไปเลยแม่ ตินแม่ ลูกเจ้า พุ้น ไปพุ้น แม่ย่างไปหาอันไอ้เตพุ้นบ่ เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แคมทางเนาะพี่น้องเนาะ บางทีรถก็กายไปกายมา เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้จอนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ให้แล้วเฮือนไวๆ จักยามใดล่ะบ่ได้ไปหาทางใดเนาะพี่น้องเนาะ คาโควิด บางบ้านในเมืองเพิ่นก็ปิดบ้านปิดเมืองแล้วเด้ เพิ่นย้านโควิดเนาะพี่น้อง อยู่แถวศรีวิไลก็มีคนติดคนหนึ่ง เพิ่นก็ปิดบ้านเลยพี่น้อง เพิ่นปิดบ้านห้ามเข้าออกเลย มีคนติดคนเดียวเพิ่นก็ปิดเลยเด้ อยู่พี้นะพี่น้อง เพิ่นเอ็ดแท้ มีคนติดคนเดียวก็คือห้ามเข้าห้ามออก เพิ่นก็สิมียามเนาะพี่น้องเนาะ มียามเฝ้า เฝ้าในอันทางเข้าทางออกบ้านหั่นแหละ โอ้ย สมาฮกแท้เฮือนกะแม่ <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อันนี้เป็นเฮือนเอื้อยเย็นเด้เนาะ กำลังเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ
แม่น
เอาพร้ามาถางไว้ติน ไป
เอาพร้ามานี่ไหม
เอาพร้ามา เอาพร้ามา พร้าอยู่หั่นแหละ
เด้อยู่ข้างเฮือนเพิ่นนั่นเด้
เอามาถางช่วยแม่แล้วแม่ติน เห็นอยู่ เห็นอยู่ จักแม่นฮกเนาะพี่น้องเนาะ ฮกโพดฮกโพ ฮกหมูบักแตง เนี่ยปะไว้เป็นปี 2 ปีแล้วบ่แม่นี่ แตนบ่ ห่วย แตนพี่น้อง
แตนขี้หมา
บ่ตอดบ่
ตอดก็ แต่ก็เป็นบ่ได้ แตนขี้หมาซะไว้อยู่ ทางมันจะใส่
โอ้ย แตนพี่น้อง มาเจออันพี่น้องเอ้ย เจอแตน เดี๋ยวแม่บินมาเบิ่งๆ อยู่นี่เด้ มาพอเจอแตนนะพี่น้องเนาะ ตอดแขนอีแม่ โอ้ย มันเอาทางเงินเจอแตนพี่น้อง <laughs> ฮังอยู่ไสเนาะบัดนี้ แม่นฮังเจ้าเอ็ดตกแล้วบ่แม่ บินเวินไปเวินมาอยู่
จักแตนมาหกมีหกแตน
<laughs> อีแม่มาจักแตน จักแปนหรือหกแตนจะเป็นฮังใส่ ฮังบ่มีละแม่ เจ้าเอ็ดตกกะละฮัง หาบินหนีหมดแล้วเด้
ให้มันหนีก่อน ทางหั้นน่ะ มันสิเกาะอีก
ฮังอยู่ไสเนาะ เอาฮังไปใส่อันพี่น้อง เอาฮังไปใส่อันนั้นแหม ไปใส่เบ็ดปลาเนาะ แตนขี้หมา แม่นเอิ้นแตนขี้หมาเนาะแม่เนาะ สีคือขี้หมา เอิ้นขี้หมา แตนขี้หมาบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นไป ไปเบิ่งเขาเจ้าเก็บเห็ดเฟืองก่อนเด้อแม่เด้อ ได้อยู่บ่
เป็นดงบ่เว้า โอ้ยเด็กน้อยนี่บ่มาเก้อมากายเลยเนาะว่ะ
<laughs> เบิ่งอันมาถางออกก็หญ้าหุ้มหมดแล้วเด้ฮะ โอ้ เพิ่นมาเก็บเห็ดเฟืองพี่น้อง เห็ดเฟือง เบิ่งให้ดูเห็ดเฟือง ป๊าด ได้หลายแล้วเด้นี่ แกงเนาะ แกงแซ่บๆ เห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางพี่น้อง เอาไปหมกบะ
ซ่อมๆ เลยไอ้หมก
หมกก็แซ่บเลยเนาะ ผักอีตู่หลายๆ ได้ดอกหนึ่งเจ้าที่มาพี่ละนี่ เห็ดเฟืองเห็นบ่พี่น้อง เด้ ตั้งกระดุบอยู่ฮะ กองเฟืองแต่ปีกายใช่บ่นี่ฮะ
เฟืองเพิ่นปั้นเมื่อกี้นี่เด้
ออกไวเนาะ ฝนตกใส่เอ้ย
ฝนตก
โอ้ หักหมดเลย โอ้ย หลาย เดี๋ยวหักเมื่อกี้ อยู่นี่ไปซะแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดหัก นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว อันก็ค้างอื้อๆ อยู่ฮะ เปื้อนเหื่อไปหมดแล้ว พี่น้อง อันนี้เพิ่นอัน เป็นคนบ่เต็มหั้นแหม เพิ่นเป็นคนแบบว่าบ่เต็มเนาะ สติบ่ดี เพิ่นเว้าก็บ่ได้ แม่นหยังก็บ่ได้พี่น้อง แต่คางจะยิ้ม เพิ่นเป็นคนบ่เต็มเนาะ
แต่คางแต่ยิ้มเอา
แต่คางจะยิ้ม ไปกันเลยมา บะ
หาหน่อไม้มาขายมันเอง
หาหน่อไม้บะ เออ เออ แล้วก็ไปเลาะขาย บอกเขาจะไปเอ้ยเพิ่นเลย
เอามากระบวบ
บอกเขาจะไปเอามากระบวบ
บอกเอามากระบวบมันว่าฮะ
ซึ่งสติบ่ดีก็ฮู้จักเอาอันเก็บหั้นเก็บนี่ไปขายเนาะ
เออ
ยามอันผักตบเนาะ สั่งไปเก็บให้เรียบร้อยอันนี้พี่น้อง เพิ่นเปิดมาพี่ ฮือมาพี่เบิดละ ดอกน้อย
เบิดละอันนั้นกูเอาหมดละ บ่มีละ
มาเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดพี่น้อง ให้อีแม่ถางท่า เฮือนก็ฮกหกว่า เดี๋ยวปั่นข้าวได้หั่นเนาะ ไปพี่น้อง เสียงดังจักหน่อยเด้อ เพิ่นปั่นข้าว เพิ่นปั่นข้าวอยู่ข้างหลังนี่
มื้ออื่นพุ่นละบัดนี้
มื้ออื่นยังออกอีกพุ่นละเนาะ
เออ มื้ออื่นออกอีก เอามืออีก ได้อีกกว่านี้
<laughs> ไปถางเฮือนต่อก่อนพี่น้อง ฮะ
ว่าอันขายจนพุ่นนะ มื้ออื่นมาเอาอีกได้
เนาะ มันยังบ่ใหญ่เด้ซะ มันกำลังเป็นเสื้ออยู่ แถวใต้นี่บ่ออกบะ
หึ บ่ออก อันนี้เข้าเอ้ย
โอ้
ออก เดี๋ยวทางนี้ก็ยังบ่ทันได้ออก
โอ้ จิริตตัวบักใหญ่นึงไปแล้ว ไปเบิ่งอีแม่ถางเฮือนต่อพี่น้อง ถางกับแม่สองคนพี่น้องเอ้ย แม่นเหรอแม่ มือก็จนแดงเลยพี่น้องถาง ถ้ามีเงินมีคำพี่น้องจักปีใดแล้วเนาะ ที่นี่อยากเฮ็ดห้องแบบว่า ห้องนอนห้องหนึ่ง ห้องรับแขกห้องแม่นหยังเนาะ ห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องอันพระห้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีพระอยู่เฮือนก็อุ่นอกอุ่นใจ แล้วก็สิเฮ็ดห้องอันคาราโอเกะแล้วพี่น้อง ตัวนี้เป็นคนมักฮ้องเพลงเนาะ มักคาราโอเกะ เฮ็ดคาราโอเกะจักห้องหนึ่ง แต่ละมื้อก็อยู่คาราโอเกะพู้นแหล้ว หวยเปิดเพลงผู้เดียวร้องเนาะพี่น้องเนาะ ความฝันจะเป็นจริงอยู่บ่ ว่าซั่น เป็นจริงหั้นแหละ เจ้าก็ให้ความหวังเฮาในตัวเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเป็นจริงหั้นแหละ
อ้าวเนาะ ลูกอีหลีซัดเขาก็บ่เฮอดินละ มันบ่อยากเฮอนั้น
อันเจพอลล่าเพิ่นอันนั้นพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันรีสอร์ทใส่แคมของ ให้ FC มาเที่ยวก็พาไปนอนอยู่แคมของว่าซั่น เจ้านี่ก็บ่ยอมแพ้เด้อ เจ้านี่ก็ถ้า FC มาก็พู้นละ พา FC ขึ้นภูไปกางเต็นท์นอนอยู่ภูแหละพี่น้องเนาะ หาเก็บผักเก็บหญ้า เก็บหมากกระดอม หมากกระบวบ มันหาหน่อไม้ไล่มาให้พี่น้องแกงกินเนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเฮือนมาทาง FC บะ
FC มาก็พู้นแหละ พาไปนอนอยู่อันภูพู้นแล้วกางเต็นท์นะพี่น้อง เก็บหน่อมอกหน่อไม้ เก็บเห็ดบดนะ จักหน่อยเห็ดบดก็ออกแล้วนี่ ไปเก็บเห็ดบดอยู่เทิงภูมันแกง โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือสุดยอด
บัด FC มายามสิแล้วอยู่บ่เนาะ เฮือนก็ได้นี่
โอ้ย จักแหละ
แตนโตะ
คือเลยแตนโตด ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อดใจรออีกบ่โดนก็แล้วแล้ว โอ้ จับไปแม่สองตัวเลย มา ตั๊กแตนจ้ะพี่น้อง โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูแม่ ตั๊กแตนอีหยัง โอ้ย บินแล้ว คุบไปแม่ นี่ดิ ตั๊กแตนอีหยังเกาะ
แตนหมื่น
ตั๊กแตนหมื่น อยู่หั่นแหละ เฮือนบ่าวจอนนี่กับพี่น้องเอ้ย จักยามใดเนาะ สิได้ความฝันสิเป็นจริงเนาะ สิมีรถ มีบ้าน มีเฮือน มีทุกสิ่งทุกอย่าง อนาคตยังอีกยาวไกล สู้ต่อไปนะพี่น้องเนาะ พี่น้องจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางฝั่งพุ้นเด้อ เพิ่นอันน้ำท่วมพี่น้องเนาะ ประสบกับภัยน้ำท่วม จั่งใดขอผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เด้อ จอนนี่ก็ขอเอาใจช่วย พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ขอให้สู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งโควิด ทั้งน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากับถางกับแม่ก็ บ่ พี่น้องเอ้ย อีพ่อว่าแป๊บเดียวบ่เกินชั่วโมงว่าซั่น <laughs> บ่เกินชั่วโมงอีหยัง โดนเติบไปมาถาง <laughs> เว้าง่ายพี่น้อง เฮ็ดน่ะเฮ็ดยาก เฮ็ดหยังกะ อื่นบางทีก็จะไปเกี่ยวข้าวเด้พี่น้องเอ้ย เต้ามาโฮมกันเนาะพี่น้อง จอนนี่ไปซอยเพิ่น บัดยามจอนนี่เกี่ยวเพิ่นก็มาซอย คันเพิ่นบ่ได้มาซอยเพิ่นก็จ้างคนไปตางซี้นะพี่น้อง เป็นแบบนี้ พี่น้องก็สิฮู้เอากันนะ มื้อนี้จอนนี่ลงเกี่ยวข้าวเด้อ ไปบอกพี่น้องแบบนี้นะ เพิ่นก็สิไปซอย บัดยามเพิ่นเกี่ยวจอนนี่ก็ไปซอยแบบนี้ FC ไปยามมื้อนี้ก็ โอ้ย พาขึ้นภูพุ้นแล้ว กางเต็นท์นอนนะพี่น้อง งามบ่งามภูบ้านจอนนี่ น้ำสองสี ใผเคยเห็นก็มาเบิ่งเลยพี่น้อง ถางๆ พี่น้องเอ้ย วาสนาเกิดมาค่อยสุขล้น เกิดเป็นคนข้อยมักแต่เลข 4 <laughs> สิเฮ็ดแนวใดน้อยข้อยมักแต่เลข 4 จั่งมันเป็นแบบนี้ล่ะสิเว้าสู่ฟัง อยู่ท่าแขกก็มีแฟนอยู่สี่คน อยู่เซโดนก็สี่คนคือเก่า เฮือนใกล้สิแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ความฝันละกะจักยามใดสิเป็นจริง และ FC ก็ให้กำลังใจจอนนี่ ก็สู้ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปะบ่าวจอนนี่ อยู่นำบ่าวจอนนี่แล้วก็ครอบครัวไปโดนๆ อย่าฟ้าวเบื่อบ่าวจอนนี่เด้อ หาอยู่หากินจอนนี่ก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านนอกบ้านนาของเฮานี่แหละ มีความสุขพี่น้อง อยู่บ้านนอกก็มีความสุขแนวหนึ่ง อยู่เมืองกรุงก็มีความสุขแนวหนึ่งพี่น้องเนาะ อยู่เมืองกรุงความสุขที่ว่ามีความสะดวกสบาย แต่ก็เหงานะพี่น้อง แต่อยู่กับครอบครัวก็มีความสุข หาอยู่หากินตามท้องไร่ท้องนา
รับบรรยากาศดี
ๆ บรรยากาศดีๆ ปลอดสารพิษเนาะ อยู่ในเมืองพัดสะดวกสบายพี่น้อง การไปการมา นู่นนี่นั่น การอยู่การกิน แต่ว่าอยู่ธรรมชาติก็อยู่กับครอบครัว อยู่บ้านนอกเป็นหยังก็อยู่กับครอบครัว ก็มีความสุข หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หาปูหาปลาหาหอยไปซี้แหละตามธรรมชาติ ถางแค่นี้ก็แล้วแล้วแหละแม่ นี่สิแล้วแล้วเด้นี่ โอ้ย อย่าถางพุ้นฮกฮกว่าพี่น้อง <laughs> มื้ออื่น มื้อหน้าสิมาถางเด้อ ทางใต้เพิ่นน่ะฮกแฮง มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ถางแต่แถวเทิงแถวรอบข้างนี่ก่อน ฮกแท้ฮกว่า กลายเป็นป่าเป็นดงไปแล้ว เฮือนบ่าวจอนนี่ ຈັ່ງໃດ FC ທຸກຄົນກໍຢ່າຟ້າວຖິ້ມຟ້າວປະບ່າວຈອນນີ້ເດີ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈອນນີ້ ແລະກໍແມ່ນຳຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດຈອນນີ້ກໍຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນເດີ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລະກໍຕິດຕາມບ່າວຈອນນີ້ຕະຫຼອດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄັນບໍ່ມີ FC ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນກໍບໍ່ມີບ່າວຈອນນີ້ໃນມື້ນີ້ເນາະ. ຈອນນີ້ກໍຮູ້ສຶກປາບປື້ມດີໃຈພີ່ນ້ອງ ທີ່ມີຄົນຮັກຄົນແພງ ມີຄົນຮັກຄົນແພງເຮົາກໍດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີຄົນຮັກດີກວ່າມີຄົນຊັງ ຄືເພິ່ນວ່າຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານນີ້ກໍມີແຕ່ຄົນຮັກຈອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຈອນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນພິດເປັນໄພກັບໃຜເນາະ ລ່າເລີງ ບ້າໆບໍໆ ມີຄວາມສຸກຕາມພາສາຈອນນີ້ ບໍ່ໄດ້ຂັດຫູຂັດຕາຜູ້ໃດ ບໍ່ໄດ້ໄປມີພິດມີເລື່ອງມີໄພກັບໃຜ. ຢູ່ບ້ານກໍມີຄວາມສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປໃສກໍບໍ່ເຄີຍມີເລື່ອງມີລາວຈອນນີ້ນະ ມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງ. ໄປບ້ານເຈ້ພອນລາກໍມີແຕ່ຄົນຮັກຄົນແພງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນກໍຖາມວ່າຄືບໍ່ໄປບ້ານເຈ້ພອນລາເດ້ ໄປເອະກໍໄປກັນເລີຍມາ. ບາງຄົນກໍຖາມວ່າ ໂອ້ຍ ຄືບໍ່ໄປບ້ານເຈ້ພອນລາແດ່? ໄປຫຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຄວິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປອອກຈາກເມືອງອອກຈາກບ້ານແລ້ວຍາມນີ້ນະ. ຄັນໄປກໍຕ້ອງໄດ້ກັກຕອກກັກໂຕອີກ 14 ມື້ ໄປກໍມາກັກໂຕອີກ 14 ມື້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ກໍເສຍເວລາໄປແລ້ວ. ໃຫ້ໂຄວິດເຊົາໂຄວິດຊາກໍຍັງຊິໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຕາເວັນກໍເລີ່ມຊິຕົກດິນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ກໍຄືເຮືອນບ່າວຈອນນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກຍາມໃດຄວາມຝັນຂອງຈອນນີ້ກໍຊິເປັນຈິງແຫຼະ. ສັດຈອນນີ້ກໍຂໍຝາກບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຈອນນີ້ ແລ້ວກໍຄອບຄົວນຳເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.